มินตัวไหนบ้างที่ช่วยทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น บอกเลยมันก็มีหลายตัวนะ แต่วันนี้ยกมาให้หนึ่งตัวละกันก็คือวิตามิน B รวม หรือที่เขียนว่า B complex นั่นเอง ตัวนี้จะไม่มีพลังงาน แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ยานอนหลับนะ ถ้าคุณไปอ่านในงานวิจัยหลาย ๆ งานเนี่ย อย่างที่หมอเฟิร์นยกมาก็คือเป็นงานวิจัยปี สองพันสิบเอ็ด เขาพบว่าเวลาที่คุณทานวิตามิน B รวม ติดต่อกัน เก้าสิบ วัน พบว่ามีผลช่วยคุณลดความเครียดลงได้ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือเพิ่มความทนทานต่อความเครียดในการทำงาน แต่ก็ต้องบอกอีกว่ามันไม่ใช่ยาคลายเครียดนะ เพราะในงานวิจัยเนี่ยถ้าคุณฟังดีๆ คือต้องทานติดต่อกันมากถึง เก้าสิบ วันเชียวนะ ไม่ใช่ว่าทานวันนี้แล้วจะเห็นผลวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ จึงไม่เหมาะมากๆสำหรับใครก็ตามที่กลัวไม่อยากทานติดต่อกันไปนานๆ ข่าวดีคือคุณสามารถหาทานได้จากธรรมชาติทั่วไปเลยนะ พบมากในบรอกโคลีแครอทมะเขือเทศ ไข่และเนื้อสัตว์จำแค่นี้ก็พอละ แต่ถ้าวันไหนคุณบอกว่าที่บอกมาเนี่ยคุณไม่ได้ทานเลยหรือทานไม่ครบ ก็สามารถทานเป็นวิตามินเสริมได้